เพิ่นหลายมันก็สิบ้าให้อีก เอ้า
เออที่เธอถามว่าเอาใคร
ถ้าเองบ่นะ
บ่ได้อันนี้ซื่อ
โอ้
อ๋อบอก เธอที่เธอถามว่าน้ำตาลฉันฉันฉันกลับก่อน โอเคบอกว่าเดี๋ยวฉันหาฉันบอกว่าหาลองเพลงง่ายๆคันอย่างเสียงมีก็หาลองเพลงง่ายๆ
เออ
เออก็
ทุกคนตอนนี้เรามาเยี่ยมนะฮะคนเพิ่งคลอดลูกเป็นไงบ้างคุณแม่ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วเธอฉันรู้สึกว่าโอ๊ยพ่อใจแล่นละตอนเนี้ยอีหลี
แลนไป พร้อมขายของไป
โอ๊ยฉันขายของฉันอยู่โรงพยาบาลฉันก็ขายของ
ขายแล้วเหรอ
ขายของค่ะอยู่โรงพยาบาลก็ขายของ
พักนี้ให้ผู้อื่นหาในเงินน่ะดิฉันจะผู้เดียวอะไร
แหม่มึงเจ้าของเนี่ยนี่สิมาหนีกลับไปต่อได้หนีพยาบาลฟินแลนด์น่ะพี่น้องเอ้ย
บอน พอดีบ้านเห็นเพื่อนแขกหลายช่วงเพื่อนขอทำไมเนาะก็เลยบอมาอยากเพื่อนเมียไก่เพื่อนสิออกเวลาจะสีมากก็เลยพอดีมือนี้มาเรียกมาเยี่ยมน้ำตาลแล้วก็มาหานางเลย
อืม อืม
นะครับแต่ก็ทั้งแม่ทั้งลูกแข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงค่ะ
ให้ดีบ่
โอ้ยกินนมบ่ทันใจก็ให้ไหม นมแม่มันไม่ค่อยออก
เอาอีกสองคนก็พอดีสี่
โอ้ยอย่าว่าซั่น
โอ้
พอดีแล้วเนาะแม่เนาะ
ย เธอเธอ
แม่เอาบ่ไหวแล้ว
เธอเธอจะเอาอีกไหม
ไม่ไม่แล้ว ไม่แล้วเอาสำนันล่ะสามีล่ะให้มันใหญ่ซะก่อนใช่แค่นั้น
สองคนมันบอก อนาคตค่อยว่ากันใช่ไหม
อนาคตก็พอแล้วเลี้ยงสองคนนี้ให้มีสองคนน้อยๆแต่คุณภาพก็พอ
เออ เออแมนแมนแมนฉันก็คิดจังสันละ
แม่นประสัน
แล้วมาบอกฉันเอาสี่คน
เอาเก่าเพื่อคุณยายเราบ่ยีอยากเนาะ
เธอเธอมีมีลูกมีลูกก็ต้องแบบว่ามีเงินพร้อมเนี่ยเธอ
คุณแม่เราบอกว่าเสียขอบคุณหลายๆลูกเด้อพ่อเราแล้วลูกเด้อ โอเคนะครับแข็งแรงเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบ